คำเตือน
เราขอบอกเราเรา
สวัสดีทุกคนด้วยผมวันนี้ก็อยู่กับโอ้แหลกเลยวันนี้อยู่กับเกม Portal Dude นะฮะอยู่กับผมคนเดียวอีกแล้วนะ
อ้าวแล้วผมอ่ะ
ใครไม่รู้โอ้
โอเคนะ
ทำไมเกมมันแหลกกว่าเดิมครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับเอฟตก นะเกมนี้ผมก็ เล่นไปได้แค่สองวันนะฮะ สองวันในเกมนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องหาภารกิจใช่ไหมคุณเก่ง
ใช่ครับ ผมไม่ได้เล่นกับเขานะครับผมไม่ได้เล่นกับเขานะครับ
เริ่มหาของเก็บ ถ้าใครรู้ทีเล่นออนไลน์ก็มาคอมเมนต์ก็ด้วยก็ได้
โอเคครับก็ต้องเป็นการขอบคุณอย่างยิ่งเลย
อ่าแล้วก็ขอขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ ดอท คอม ด้วยนะผมที่มีเกมอย่างนี้มาให้ผมเล่นนะครับผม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 ครับ แล้วก็จะดู ดูบ้าง
This can't be good for me, but I feel great.
Portal Dude นี่เป็นเกมอะไรที่ตีนตีนคลองเมืองเลยนะ เข้าใจไหมครับเข้าใจไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ กูไม่รู้นะครับกูเมาครับ
เกมโอ้เกราะแต่ผมมีแล้วครับ คุณเก่งนี่เขาก็ไปโหลดมานานนมนะแต่เขาไม่ได้เล่น
<laughs>
ผมว่าผมเก็บของอ่า โดนนะ alright
โอ้ fucking dog
เกมนี้ก็ต้องถ้าใครอยากคุยกับ Portal Dude รู้เรื่องก็ต้อง รู้จักภาษาอังกฤษนะพูดอังกฤษให้เป็นให้คล่อง ให้ลื่นปืนลื่นปืน เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเมื่อไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยมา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 
คุณเป็นอะไรกับหมามากครับ
กูเกลียดหมา กูเกลียดหมา
กูเกลียดหมาดูดูเสียงเขาทำกูเกลียดหมา
เกลียดหมา กูเกลียดหมา ตบหายไปเลยอ๋อก็เลยไม่รู้ เกาะกูแตกเลย หมามันกัดกูเกาะแตกเลย หมามันโหดนะ
ไม่ไปทำภารกิจอะครับ
ไม่ใช่ครับก่อนการเล่นแบบมืออาชีพเนี่ยก็ต้องหาของก่อน
โอ้
หาของมาจะทำภารกิจเจอตำรวจตำรวจตายหาแล้วมาทำไงครับ ตรงนี้ก็จะมีอาหารหมานะขอแนะนำขอแนะนำว่าอย่าเก็บนะฮะ อาหารหมามันไม่ฮิวได้แค่หนึ่ง เป็นอะไรที่นุมาก ก็ต้องดูนะฮะถ้าใครสนใจก็ไปเลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เกมโอเวอร์ ดอท คอม นะฮะ ของฉันนั้นมีดอกไม้ คุณเก่งครับ
อะไรครับ
ได้ข่าวว่าเล่น Destiny Music อะครับ
ครับผม
ไม่ ไม่คิดที่จะแคสเลยครับ
ไม่อ่ะขี้เกียจ เดี๋ยวหาว่า
สำหรับสำหรับ Resident Evil นะอย่าหวังนะ channel นี้ว่าผมจะได้ cast อย่าหวังนะ คอมผมไม่ไหวนะคอมป่วยนะช่วงนี้คอมป่วย
อย่าผวนนะอย่าผวนนะเหมือนเหมือนอะไรนะเหมือนอะไรนะบอล
นะครับ นั่น อย่าอู้อู้ shit holy shit คนแถวนี้ทำไมเขาโหดจุงเบยครับ ช็อตไหม
Mommy.
ช็อตไหมช็อตไหมช็อตช็อตช็อต ทำไมตำรวจเมืองนี้เขาเขาไม่เป็นธรรมเลย
ไม่เถื่อน
ผมโดนผมโดนยิงก่อนนะทำไมคุณต้องมายิงผมเลยครับ ผมแค่ป้องกันตัวครับ
ป้องกันตัวด้วย
I know what you're thinking. Funny things.
โอ้มันเยอะว่ะกูไปแล้ว
Like video games.
โอ้
เอ็งป้องกันตัวไงปอน
ใช้ใช้ที่ใช้ไฟฟ้าช็อตจนตายครับ
นี่คือการป้องกันตัวของมึง
ใครเล่น Postal ดูเขาก็ป้องกันตัวอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเคไม่ไม่เก่งเขาไม่เถียงนะครับ
เรื่องนี้เก่งยังไม่ยุ่งนะครับ Postal ดูด้วยเป็นเกมอะไรที่เถื่อนพอ จี ที เอ นะเพราะว่าทุกคนในเมืองแม่งพกปืนหมดเลยนะ ไอ้นี่
แต่โตดูสามนี่จะเหมือน จี ที เอ มากครับเพราะมันเห็นทั้งตัว
ครับผม
อยากให้เป็นเหมือนเดิม
โอ๊ยเป็นเลยตกจ้ะสักครู่
ตอนเองปรับ
นะฮะ
เอ พี เอส เป็นเท่าไหร่อ่ะ
หกสิบ
This can't be good for me, but I feel great.
ไม่คิดไม่เอาเลือดเต็มนะฮะ สำหรับ Postal ดูนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาเรื่อยๆมาไม่รีบมาเรื่อยๆ ไม่อยากเล่นมุกคลิปเลย เดี๋ยวผมก็จะไปทำภารกิจละเพราะว่า เดี๋ยวขอเดินอีกบ้างสองสามหลังแล้วกันนะฮะ นอกนอก
อืมงอมงอมงอม
ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะดูแลสุขภาพด้วยการกินพารานะ เป็น
พาราเซตามอลเนาะ
เป็นหาอะไรก็แดกก็แดกไม่แต่พารานะปวดหัวตัวร้อนก็แดกแต่พารานะ โอ้เชี่ย เอ็ม สิบหก alright
ปอนกูมีอะไรจะบอกกูไม่ได้กินพาราเว้ย
มึงกินอะไรกินขี้อ่ะ
กูกินยาแก้ปวดลดไข้เว้ย
ช่างเขานะครับ โอ้แหละ Postal ดู โอเคเดี๋ยวผมก็จะเข้าเรื่องกันแล้วนะฮะกว่าจะเข้าเรื่องทำไมมันนานนมเลย คุณตำรวจ
คุยตำรวจครับ
อย่าสิครับ ผมรู้ว่าพ่อคุณเป็นตำรวจ กดเปิดแมปแล้วกด F นะฮะ แล้วผมก็ได้ทำภารกิจที่อยู่ใกล้สุดเลย
อันนี้ไม่แน่ใจนะว่า Portal ดูนี่มันจะมีเกมแท้หรือเกมปลอมนะครับอัน
Got the scumbag right here.
นี้
มันมันน่าเป็นเกมแท้
มีด้วยเหรอวะแล้วว่าเป็นเกมปลอมเอ๊ะ ไม่แน่ใจ Steam ไม่ขายนะขายปะ
ไม่รู้ว่าผมผมไม่ได้ใช้ Steam ตำรวจเมืองนี้เป็นไรให้เถื่อนมาแค่เดินชนนิดเดียวก็ Stop right there asshole ไม่โหดสัตว์แล้ว
โหสัตว์ไม่ละมึง
หมดมักเบย ภารกิจแรกก็ต้องมาทางนี้นะฮะ ซึ่งมันก็ต้องโหลดแมปนะครับ ช่วงนี้ที่ไม่ได้คลิปก็ไม่ต้องห่วงฮะคอมกากอัพไม่ได้ อัดไม่ได้ไม่ทำไม่ได้ ก็เอ่อก็เล่นปกติก็ลื่นแต่พออัดปุ๊บแม่งแหลกชิบหายเลยก็เลยไม่ได้อัดนะฮะ ส่วน Mac and the Magic Marker เดี๋ยวก็จะอัดนะฮะ ซึ่งช่วงนี้มันติดอยู่สองอย่างคือ ผมจะเข้ามหนึ่งแล้วก็ต้องทำทำอย่างนู้นอย่างนี้มากตัวอะไรพวกนี้ครับแล้วก็เลี้ยงน้องนะฮะ เลี้ยงน้องนี่เลี้ยงครึ่งวันเพราะว่าอาไม่อยู่ เลี้ยงน้องครึ่งวันแม่งคอมไม่คอมแทบจะไม่ได้แตะเลย บนชีวิตไม่ว่าชีวิตเธอเป็นเช่นอ่ะ เดี๋ยวผมจะมีโปรเจกต์เอ่อ cover เพลงนะฮะจะหาเพลง cover โอเคหัวแม่งโหลดเสร็จพอดีคุยไปสามเรื่อง ไม่ว่าชีวิตเธอโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะเปิดมาเก่งครับถูกไหมครับ
อยู่ครับอยู่ครับ ผมกำลังเล่นให้คุณอยู่ครับเนี่ย
ก็ไม่บอกแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวบอกให้เลยก็ได้เดี๋ยวคนก็สงสัยกัน ถ้าถ้าใครได้เล่นเอ่อในเรื่องของ Resident Evil ในเรื่องเจคนะฮะก็จะ ก็จะรู้ว่าเอ่อมันจะมีฉากหนึ่งที่
God, what's that awful stench?
ที่ มันติด เลท
Did someone slaughter a goat in here?
แล้วผมก็ไปเจอใน
No, seriously, I want to know.
Facebook ครับแล้วผมก็ นะ ผมก็ไม่ได้เล่นนะผมเลยให้คุณเก่งเขาเล่นไงครับ ตอนนี้ผมก็เสร็จภารกิจหนึ่ง
Too easy.
ภารกิจแรกไปแล้วนะฮะ ภารกิจนี้ให้มาให้มาซื้อนมนะจะซื้อหรือจะปล้นก็ได้ ถ้าซื้อต้องเสียตังค์เคาน์เตอร์นะ ถ้าจะปล้นก็เดินตรงนี้ง่ายๆ โอ้ย
That's it. You're under arrest.
ตำรวจมึงโหดเหรอฮะโหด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 
You probably thought you weren't gonna die today. Surprise.
จุดพ่าย แถวนี้มันเถื่อนนะไปครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำภารกิจต่อไปโอ้เจ๊ เราจะเอา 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 อึดจังวะแม่ง
And one to grow on. Ah, that's the stuff.
เออเลือกของที่ช่องสองให้กดลอลิงนะฮะ ลอลิงหรือตัวโอ้อู้ต้องกระบองเพชร เก่งที่ก็ไม่บอกผมเลยครับ ถ้าสงสัยว่าผมผมไปยิงคนทำไมก็ผมต้องการปืนนะฮะ โอเคครับ เราจะไปที่ภารกิจต่อไปกันเลยนะฮะผมกดแมปครับ ภารกิจต่อไปก็ เดี๋ยว ผมไปภารกิจ ที่เมืองนั้นนั้นดีกว่าไปทางไหนวะมีปะวะ ทางนี้ไปโอเคครับ คุณเก่งอย่างเงียบเลยครับ
<laughs> ผมใช้สมาธิกับไอ้ยิงถังระเบิดอยู่ครับมึงเข้ามาใกล้ๆอืม อืมกว่าจะตายนะพี่หาลาก
คุณเจอ จี วหรือหรือว่า ซี วครับหรือหรือว่าเจอ B V O W
จัง ไม่ได้เก็บปืนเลยมันมีปืนให้เก็บแต่ไม่ได้เก็บเลยสติงว่ะ
โน้ไง
อดได้ปืน Elephant Killer เลยอะเซ็งว่ะ
ช่างเถอะครับ
ไม่เป็นไรหรอกไม่สำคัญหรอก
ไม่ไม่สั่งครับ
ไหวอยู่วะ
ถ้าเราสูบกัญชาเลือดเราก็จะเพิ่มขึ้น นะฮะ
This can't be good for me, but I feel great.
นะแต่ว่าชีวิตจริงก็กัญชาสิ่งไม่ดีนะครับ ขอเตือนไว้ก่อน ใครที่อายุยังไม่ถึงเกณฑ์ก็อย่าสูบเลยครับถึงแล้วก็จะสูบนะฮะ จะบอกทำไมวะ ตำรวจนี่ก็น่ารำคาญนะครับ โอ้มันไม่มีของไอ้โตเลย เก่งครับ
อะไรครับ
อย่างเงียบเลยครับ มัน มันจะทำมันจะทำให้ผมรู้สึกว่าทั้งที่แขกรับเชิญแต่แขกรับเชิญนั่งไม่อยู่อะไรเงี้ย
โอเคครับ
ผมก็ไม่รู้นะว่าคลิปนี้มันจะยาวขนาดไหนผมก็จะทำ quest อย่างเดียวเลยนะฮะ เดี๋ยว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 ของเขาไปเก็บนอกรอบนะฮะ
หนึ่งโหลครับ
นี่คุณเล่นโหมดอะไร story เหรอ
หืม
นี่เล่น story หรือว่าอะไร
เรา
อืม
story ดิให้เล่นเจ๊งไม่ใช่อ่ะ
อืมโอเค
โปรเจกต์แม่งเล่นง่ายว่ะจอกว่ะเฮีย
เร็วๆนี้ก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะฮะ ถ้าใครถ้าใครอยากเล่นเกมเจ๋งหรือว่า
โปรเจกต์
อ่ะ ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของเกมแพ้ก็อย่ามาว่าผมแล้วกัน เออเกมโอเวอร์เนี่ยเป็นเกมเป็นเว็บโหลดเกมนะฮะไม่ไม่ไม่ใช่เว็บซื้อเกมนะครับผมจนผมเลยซื้อโหลดนะฮะ แต่ถ้าผมมีตังค์ผมก็จะซื้อครับผมสัญญาเลยครับ
ฮัลโหล
แต่ตอนนี้ผมไม่มีตังค์ผมขอโหลดไปก่อนนะฮะอย่าโกรธผมเลยนะฮะ ภารกิจต่อไป ภารกิจนี้ให้ไปเอาหนังสือ หรือเปล่าวะ อ่าใช่ เดี๋ยวผมขอไปที่ภารกิจบอร์ดก่อนนะฮะ ปืนนี้ก็จะใช้แล้วเปลืองกระสุน
Ow.
ภารกิจนี้อ๋อ ภารกิจนี้ให้ปล้นให้ปล้นธนาคารนะครับ ซึ่งเราก็ต้องเดินหาตู้ธนาคาร นะครับผม แล้วก็ชีวิตจริงอย่าปล้นเลยครับ ชีวิตจริงนี่ธนาคารมันมันไม่ได้ปล้นง่ายขนาดนี้นะครับ มันปล้นยากนะยากเย็น มันไม่ใช่เดินไปหยิบตังค์ออกมามันไม่ง่ายนะมันไม่ง่าย ระหว่างเราระหว่างเราคนเก่งแล้วก็พูดไปเรื่อย คนเก่งเขาแม่แม่แม่โทรแม่โทรมาโทรมาทำไมครับมีอะไรครับ ผมหาเล่นก่อน คนเขาเดินชิวเลย นี่ไง ก่อนอื่นเราก็ต้องเก็บปืนเพราะศึกนี้จะเป็นศึกใหญ่ นะครับ โดมา ภารกิจส่วนใหญ่นะในในพัทลุ
Mission accomplished with extreme prejudice.
ก็ ได้รับจากเมียแม่งนะฮะ พัทลุเป็นคนเดียวเป็น ไม่กลัวใครกลัวเมียแม่งคนเดียวอะ มากัน มาทั้งโรงพักเลย แค่นี้ขี้หมูเยอะๆตดๆนะครับ ปั่นเลย เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องหนีนะฮะเพราะตำรวจมา มาเกินมาเกินกำลังเรานะฮะ ไปครับ
ฮัลโหลปอนอยู่ใช่ป่ะปอน
อยู่ครับ เก็บมงเก็บแม็กเก็บวงเก็บปืนครับแล้วก็หนีฮะ วิ่งตามทางครับตามตามท่อน้ำนะฮะ เก่งครับ เก่งครับ
อะไรเหรอครับ
เก่ง มันจะเปิดลำโพงทำไมครับเสียงเข้าครับ
ขอโทษครับพี่ หายยัง
โอ๊ย ติด อ๋อมึงกด มึงเผลอไปกดแท็บ โอเคเอ้ยเกมจะเปิดลำโพงดิ
เล่นเล่นเล่นไปถึงภารกิจไหนแล้วเนี่ยปอน
เกมจะเปิดลำโพงดิครับเสียงมันเข้าแล้วไหมครับ
ขอโทษพี่ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอเคแล้วเราก็มาทางนี้นะฮะ
เข้าเข้าอยู่ปะปอน
หาละหาละ
โอเค
โอเคครับทีนี้ไม่ใช่ก็คอมพลีทแล้วนะครับ เก็บปืนครับ แต่เห็นแล้วมันอดใจไม่ไหวว่ะ
ทำไม
อุ้ม รถสี่คัน ธุรกิจโอ้เก่งเสียงเกมเข้าอะครับ
<laughs> นี่กูผิดใช่ไหมเนี่ย
ได้ครับโอ้ภารกิจต่อไป
เราเปาจะสุดแล้วนะปอน
ภารกิจต่อไปนี่เดินยาวเลยนะฮะ ไปทางไหนวะทางนี้ปะวะ นี่เราก็มาทางนี้ เก่งเสียงมันเข้า
ฮะยังเข้าอยู่เหรอ
เข้าครับ
เสียงเองเข้าหรือเสียงเรา
มึงเปิด เสียง เสียงลมครับเสียงลม
เสียงลมเข้าวะ ใช่อะปอน
เสียงเสียงเราแล้วมั้ง เก็บของเรียบร้อยหาแล้ว
หายยัง
เก็บของให้เรียบร้อยนะฮะ ห้องน้ำชายกูจะเจออาเบะไหมเนี่ย
อ่า Elephant Killer มาอยู่กับกูแล้วสัตว์
วิลเฟคิลเลอร์ เอาเขาบอกอ่ะไม่ต้องบอกหรอกถ้าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับ
เกมเกม
Resident Evil ก็ไปถามพี่คิวเอ็กคอเขาเอาเลยครับ
เพราะเขาเป็นเซียนเกมนี้จริงๆครับ
ไม่ใช่เขาเขาเป็นแฟนคลับเกมนี้ฮะ ผู้เดิม ต้องเปิดแมปเปิดแมปไปดูไปเดินไปเพราะว่าผมไม่รู้จักผมรู้ทางผมไม่ต้องทำนี้ฮะ เห็นรถเรียงกันแล้วอยากยิงรถเลื่อน ไอ้เสื้อส้มนี่นะไม่ต้องห่วงในอนาคตมันมันก็จะมาเป็นศัตรูกับเรานะฮะ มีอะไรมากินแล้วท่านผู้ชมไปกินด้วยนะ มีของกินด้วยท่านผู้ชมนะถ้าถ้าไหนที่ดูแล้วหิวก็ขออภัยนะผม ไม่ ขอ
That's it. You're under arrest.
เก่งครับ
อะไรครับ
ผมได้ของดีมาแล้ว
Only my weapon understands me.
ได้อะไรครับ
ข้าวมันไก่
อืม
หิวแล้วสิ แล้วก็เดินตามทางไปนะ ระหว่างเดินก็กินข้าวมันไก่ อืมไก่นุ่ม เราจงได้อยู่คู่กันตลอดไป โหลดดิ้งก็ข้าวมันไก่ อ๋อ สงกรานต์นี่ก็ทำตามกฎกันบ้างนะฮะ เดี๋ยวเด็กมันจะ เนี่ยครับ
อะไรครับ
Got the scumbag right
นี่กูอ่านเกรดเฮนะ
Stop! Freeze!
ไม่ถึงสิบนาทีมั้ง
That's it. You're under arrest.
เปิดแมปก่อนนะ อืมเดินไกล เพื่อประการไม่เสียเวลาผมก็จะตัดคลิปตะนูนะฮะ อ๋อเราทุกคนด้วยนะผม เขาก็มาถึงแล้วนะฮะ มันก็เป็นพวกอีโมที่มาเดินลงนรกนะช่างแม่งครับ เดี๋ยวว่าจบภารกิจนี้ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นศัตรูกับเรานะฮะ เห็นครับ
อะไรครับ
อย่างเงียบเดี๋ยว
อย่าอย่างเงี้ยน้องไม่เอาไม่ดีไม่ดี
อย่างเงียบอย่างเงียบ
อุ้ยหา มา
อาร์ ดับเบิลยู เอส มันอ่านว่าอะไรครับคุณเก่ง
อะไรนะครับ
อาร์ ดับเบิลยู เอส
อย่ามาถามครับเรื่องอังกฤษผมนี่ อย่ามาคุยกับผมเลยครับ ผมแนะนำ
ภารกิจนี้ ทำอะไรวะกูลืม ภารกิจนี้มาอ๋อ ภารกิจนี้ให้มาเก็บการ์ดอะไรสักอย่างครับเดี๋ยวผมไปเก็บ มันอยู่ในห้องที่เราเดินผ่านมาเนี่ยนะครับ
งึมงึมครับ
ไม่ใช่ห้องนี้นะฮะ นี่ไง เยี่ยม เฮ้ยตอนนี้ภารกิจก็เคลียร์นะแล้วก็
And done.
ต่อไปเราก็ต้องออกจากที่นี่ นะเพราะว่าไอ้พวกเสื้อส้มมันจะมาฆ่าเรานะ
Time to head home. Who's with me? Come on, everyone. Follow me. You can't do that to my neighborhood.
ทำไมต้องเงียบด้วยครับคุณปอน
You can't do that. You can't do that to my neighborhood.
ครับตี
Oh, I'm not a victim.
เอาละครับมาเป็นมาเป็นล้านเลยครับ ตอนนี้เราต้องหยิบปืนขึ้นมานะฮะแล้วก็เตรียมตัวบุก อืม
That to me.
ทำไมมันต้องยิงตูด้วยวะแค่เสื้อส้มกูแล้วแค่จะลำบากเนี่ย ตอนนี้ถ้าใครไม่กลัวตายก็บู๊ไปครับเพราะว่า กระสุนมันจะดับนะฮะ พวกเสื้อดำเสื้อดำนี่เป็นพวกเรานะแต่ถ้าเรายิงเขาเขาเขาก็จะยิงเรานะฮะ ตายแล้วว่ะเดี๋ยว
I feel better already.
เย้ ยิงแมว
อย่าหันมาทางกูดิ
Have a nice day.
ผมว่าผมต้องหาอะไรมาฮิวแล้วครับ
I want the hill ใช่ไหมครับ
ครับผม I wanna heal I wanna heal เพลงนี้ผมก็ร้องไม่เป็นนะผมไปดูจากคลิปพี่เบนเซอร์ พี่เบนลิค้างเลย
ทำไมถึงต้องรีบค้างครับ
เอ้ากูไม่ได้ดูอ่ะคลิปพี่เบิร์ดนะพี่เบิร์ดดิพดิพอชั่นนะ ตอนนี้เราก็ต้องกลับไปที่บ้าน เปล่า วะ
Time to head home.
ใช่ป่ะเกม
อย่ามาถามผมว่า
Time to head home.
ผมไม่รู้ผมเมา
ก็ภารกิจเสร็จหมดแล้วนี่ปกติมันต้องวาร์ปวาร์ปกลับบ้านใช่หรอวะ
งึมงึม
มึงเงือเหมือน นะฮะ มึงเงือเหมือนอ่ะ มึงเงือ มึงเงือกูหนีแล้ว ตายห่า ก็ต้อง ต้อง กูเงือบเลย
<laughs>
เกิดไหนวะเนี่ย
ตายอ่ะปอน
ตาย
<laughs>
โหมาทำภารกิจใหม่ ก็ภารกิจผมก็ได้ทำไปดูแล้วนะฮะก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับขอ ก็ต้องขอขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท เกมโอเวอร์ ดอท คอม และติดตามชมตอนใหม่ๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช Yuri Hikaru และแฟนเพจ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ยูริเกมเมอร์ทีวี ครับ